สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยต่อเนื่องแล้วกันนะครับจากที่ episode ที่แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องของ Net Zero ไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆองค์กรเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็มาทำอะไรอย่างจริงจังนั่นเอง ตามกระแสที่เราบอกว่าคนนะครับเริ่มหันมามองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี่ยควรทำอะไรกับเรียกว่ากับสังคมบ้างกับโลกบ้างใช่ไหมฮะคือไม่ใช่จะเอากำไรอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกฮะเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณสักเอ่อต้องต้องบอกว่าสักสิบปีนะฮะนะครับคุณจะเห็นกระแส CSR เข้ามานะครับก็เป็นช่วงของการที่บอกว่าเฮ้ยธุรกิจเนี่ยต้องเป็นคนดีนะธุรกิจจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในภาพลักษณ์ของการเป็นองค์กรที่ มีธรรมาภิบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพื่อที่จะสามารถนะฮะ ครองใจคนได้นะครับคือจริงๆนะปัญหานักการตลาดนะฮะนักการตลาดเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็ถามบอกว่าแล้วอะไรต่ออีกใช่ไหมฮะพอสร้างแบรนด์เสร็จปุ๊บนะฮะทำโฆษณาเสร็จและอะไรต่ออีกก็เอางั้นก็หาเพิ่มอีกมุมนึงก็คือการเป็นคนดีเข้ามามา CSR เข้ามานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของพวกโซเชียลมีเดียเข้ามา <laughs> นะแล้ว CSR ก็หายไปนะครับแต่ CSR จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมนะคือผมเคยทำงานด้าน CSR นะครับเป็นดูแลเรื่องโปรเจกต์ต่างๆที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยนะฮะ ผมก็เลยศึกษาเรื่องพวกนี้ของกวนนะครับแล้วก็ต้องอธิบายก่อนบางคนจะเข้าใจว่า CSR คือการตลาดอะไรเงี้ยนะครับผมบอกว่าไม่ใช่ CSR เนี่ย Corporate Social Responsibility นะครับนะฮะมันเป็นเหมือนบอกว่าเป็น ดี เอ็น เอ นะฮะมันเป็น ดี เอ็น เอ ของตัวองค์กรนะครับมันเป็นเหมือน หลักการดำเนินธุรกิจขององค์กรนั่นเองเพราะชื่อมันแปลนะครับก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม Social Responsibility นะครับ ในในมุมมองของการเป็นองค์กรนั่นแหละก็คือว่าตัวองค์กรเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรนะครับอืม ซึ่งอันเนี้ยนะฮะ เอ่อมันมีว่าองค์กรสามารถเลือกที่จะทำดีนะครับทำดีกับสังคมเนี่ยได้หลายวิธีมากเลยนะฮะไม่ใช่แบบแค่แบบไปปลูกป่าหรือไปอ่าเรียกว่าไปทำกิจกรรมบางคนก็บอกเน้นบริจาคใช่ไหมสมมติสมมติสมมติเราเจอนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงกิจกรรมทางด้าน CSR เนี่ยจะเป็นพวกแบบบริจาคของใช่ไหมฮะหรือไปบรรเทาสาธารณภัยนะครับเอาพนักงานไปเรียกว่าไปเป็นอาสาสมัครต่างๆไปพวกนี้มันคืออะไรบ้างนะครับในหนังสือนะครับของฟิลิปพอตเลอร์นะครับก็เป็นหนังสือ Corporate Social Responsibility นะครับจริงๆก็เขียนไว้นานแล้วนะครับเขาก็เคยมีการอธิบายเหมือนกันว่ามันมีหกแนวทางนะครับในในหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกมาครับก็คือว่า เวลาที่เราจะให้องค์กรทำดีเนี่ยนะครับ มักส่วนใหญ่นะมันมักจะมีหกแนวทางนี้นะครับอ่ะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าใจพร้อมๆกันแล้วกันนะครับอ่ะ แบบแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านะครับ corporate อ่า Cause Promotion ตัวทีนะครับ Cause Promotion คือตัวองค์กรเนี่ยทำหน้าที่นะครับในการที่จะปลุกเร้านะครับกระตุ้นสร้างการรับรู้ถึงประเด็นบางอย่างที่องค์กรเนี่ยให้ความสำคัญ หรือคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นประเด็นใหญ่มากเลยต้องรีบทำนะฮะ คือองค์กรไปเห็นประเด็นปัญหาบางอย่าง แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนมาโฟกัสเรื่องนี้กันนะครับ ถ้าอย่างที่เห็นนะฮะส่วนตัวผมนะ อย่างที่ผมเคยเคยเข้าไปส่วนร่วมนะครับคืออย่างตอนผมทำงานที่ ดี แท็ก ใช่ไหม ดี แท็ก ก็จะมีประเด็นเรื่องของอ่าเรียกว่า cyberbully นะครับก็คือการบอกว่าเฮ้ย เนี่ยทุกวันนี้ cyberbully มันมันมันแรงมากเลยนะเป็นต้นเขาจะมีการทำออกมา พี อาร์ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับมันต้องถูกกระตุ้นทำให้คนได้รับรู้ผู้ปกครองต้องรับรู้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ดี แท็ก ก็ทำนะครับก็จะเป็นเรื่องของการโปรโมทนะครับประเด็นปัญหาต่างๆนั่นเองซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะมีมีคล้ายๆหลายๆบริษัทที่จะทำก็คือเช่นเขาจะหยิบประเด็นสังคมขึ้นมาแล้วทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมทนะครับว่าเช่นเรื่องของพ่อแม่เรื่องของครูบาอาจารย์อะไรก็ว่าไปนะครับอืม บางบริษัทก็คือโปรโมทเรื่องของอ่าเรียกว่าพวกแบบสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะคือไม่ได้บอกว่าปัญหาของโลกมีแค่เพราะแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะจริงๆแล้วมันมีปัญหาสังคมเยอะแยะมากมายอาชญากรรมความปลอดภัยวัยรุ่นความสะอาดอะไรเงี้ยอ่ะ องค์กรไหนหยิบประเด็นไหนก็ได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ออกมาพูดนั่นเองนะครับบางองค์กรก็จะเอาประเด็นเรื่องเช่นอ่าเรียกว่าเรื่องของการอย่างถ้าเกิดเป็นพวกองค์กรการเงินใช่ไหมบางทีเขาจะไปพูดประเด็นเรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบต่างๆเนี่ยก็มาพูดออกมาให้มันแบบว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหามันเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชูประเด็นนะครับขึ้นมานะครับแบบที่สองนะครับเขาเรียกว่า cause related marketing นะฮะก็คือว่า ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรเพื่อที่นะครับตัวองค์กรเนี่ยนะครับดำเนินการตลาดอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วสามารถเข้าไปนะครับเกี่ยวโยงกับเรื่องพวกนี้ได้นะครับสามารถที่จะแบบว่าเข้าไป ช่วยนะครับเข้าไปสามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้นั่นเองนะฮะถ้าอยากเห็นง่ายๆเนี่ยอย่างเช่นพวกแบบ ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินเท่านี้บาทเราจะเอาเนี่ยนะครับไปทำบุญนะเป็นต้นนะอย่างเงี้ยนี่คือหลักการง่ายๆคือ คือเพราะเราเห็นปัญหานี้นะครับการที่เราทำธุรกิจเนี่ยนะครับเราก็จะมีการเอารายได้ไปสนับสนุนนะฮะนะอันนี้ก็เป็นลักษณะง่ายๆแบบที่หลายๆคนจะเจอบ่อยเช่นแบบช่วงเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยนะครับทุกการซื้อสินค้านี้จะเอาเงินเนี่ยนะครับไปทำนี่นะครับอเมริกันเอ็กเพรสเคยทำเช่นถ้าเกิดว่าคุณรูดบัตรเครดิตใช่ไหมคุณก็บอกว่าโอเคคุณสามารถที่จะ เรียกว่าเลือกนะครับในการที่จะเอาส่วนเรียกว่าอะไรค่าบริการอะฟรีนะครับผมนะฮะไปให้กับสมทบทุนกับใครก็ว่าไปนี่นี่คือลักษณะเขาเรียกว่า cause related marketing ก็คือการทำการตลาดนะครับโดยให้เกี่ยวโยงนะครับกับประเด็นนะครับหรือปัญหาด้านสังคมต่างๆที่มันเป็นประเด็นที่องค์กรโฟกัสอยู่นั่นเองแล้วก็ องค์กรอาจจะคิดแคมเปญขึ้นมานะครับเพื่อที่จะกระตุ้นแล้วก็ support ตัวเรื่องนี้นะฮะอ่ะ แบบที่สามนะครับเขาเรียกว่า corporate social marketing นะครับ ข้อนี้ผมว่าฟังแล้วมันจะงงๆนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าอธิบายนะครับในหลักการให้บอกว่า corporate social marketing เนี่ยคล้ายๆกับ cross promotion แต่ cross promotion คือแค่สร้างการรับรู้ สร้างการตระหนักรู้ให้กับสังคมว่ามีปัญหานี้อยู่ แต่ corporate social marketing คือการพยายามนะครับทำแคมเปญเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของคนนะครับที่เกี่ยวโยงกับประเด็นนั้นๆนะครับอย่างกรณีศึกษาที่เขาใช้บ่อยๆก็คืออย่างเช่นฟิลิปมอริสเนี่ยนะครับก็จะพยายามบอกว่า กระตุ้นนะครับให้คนเนี่ยนะฮะนะครับผู้เรียกบอกว่าให้เด็กเนี่ยมีการพูดคุยกับผู้ปกครองในเรื่องแบบว่ากรณีถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของพวกยาเสพติดต่างๆคือจริงๆเขาก็ผลิตบุหรี่ถูกป่ะใช่ไหมเขาก็บอกว่าโอเคเฮ้ยก็ต้องคุยกับลูกเลยนะใช่ไหมครับอ่าก็คือเรื่องของเออพยายามชูว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเด็นเรื่องนี้อยู่เราพยายามที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมคนให้ได้นะครับอืม ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นมาอีกอีก step หนึ่งนะครับอืม แบบที่สี่อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะนึกออกนะครับ คือ corporate philanthropy นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือการบริจาคนั่นแหละนะครับจะบริจาคเงินบริจาคทรัพยากรอะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะ support ในสิ่งที่ตัวบริษัทเชื่อนะครับเช่นให้เงินทุนสนับสนุนนะครับมีเรื่องของอุทกภัยบริจาคไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยบริจาคบริจาคทั้งหลายแหล่เนี่ยครับนี่คือชัดเจนมาก corporate philanthropy นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะครับ อันที่ห้านะครับอันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายเหมือนกันก็คือการที่บริษัทเนี่ยนะครับ เรียกว่า สนับสนุนนะครับให้นะครับพนักงานเนี่ยเข้าไปนะครับไปเป็นอาสาสมัครต่างๆนั่นเองนะครับอย่างผมตอนผมทำงานที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยมันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า On Demand อ่า Community นะครับผมก็คือเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็น อ่าเป็นการที่แบบทำให้คนเนี่ยนะครับไป เรียกว่าไป ทำงานนะครับอาสาสมัครนะฮะนับชั่วโมงนะครับนับชั่วโมงแล้วก็ให้ตัวพนักงานเนี่ยสามารถที่จะได้สิทธิประโยชน์จากการที่ตัวเองไปเป็นอาสาสมัครได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีเยอะนะอย่างผมทำงานที่ ดี แท็ก ก็มีเหมือนกัน ดี แท็ก ก็จะมีสมัยก่อนนับชั่วโมงใช่ไหมว่าใครไปเป็นอาสาสมัครอะไรบ้างนะครับทำความดีนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้มันจะมีกิมมิคก็คือว่าองค์กรบางทีก็จะใช้วิธีการสร้างกลไกบางอย่างเพื่อปลุกเร้านะครับแล้วก็ สนับสนุนให้พนักงานออกไปบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมนั่นเองนะครับบางบริษัทก็จะบอกว่าเอ้ยแบบเนี้ยเลยทุกเดือนนะคุณจะต้องมีเวลาหนึ่งวันไปทำงานให้กับสังคมอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับผมนะผมว่ามันเป็นเรียกว่า ใช้ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของนะครับ social responsible business practice นะครับ อันเนี้ยข้อเนี้ย เป็นข้อที่อาจจะไม่ได้เห็นออกมาเป็นแคมเปญนะครับแต่มันคือการที่องค์กรและ ธุรกิจเนี่ยนะครับเห็นนะครับหลักการบางอย่างนะครับมันเรียกว่า social responsible business practice นะฮะก็คือเห็นหลักการบางอย่างเห็นหลักปฏิบัติบางอย่างและเอาสิ่งนั้นนะครับที่เราคิดว่ามันสำคัญมันสะท้อนปัญหาสังคมเอาเข้ามาใช้ในองค์กรและปฏิบัติอย่างเช่นเราจะมีนโยบายนะครับเรื่องของการทำ net zero ก็คือการทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับบางคนบอกว่าเราจะใช้สินค้าแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น recycle only ใช่ไหมฮะเราจะพยายามทำบางอย่างในองค์กรเพื่อให้นะครับสอดคล้องไปกับ เรียกว่าปัญหาหรือประเด็นนี้นะครับโดยทำให้กลายเป็นนโยบายนะครับหรือการทำงานขององค์กร อย่างอย่างอย่างผมเองผมก็จะมีแบบว่าหลักการเช่นนะครับเอ่อเราจะไม่ no gift policy อย่างเงี้ยนะฮะ no gift policy หรือนะครับองค์กรเราเราจะพยายามนะครับใช้สินค้าที่เป็นอ่านะครับอ่าสินค้าที่อ่าเป็นออร์แกนิกอะไรเงี้ยอ่ะใช่ไหมก็คือแบบว่าโอเคเราพยายามที่จะโฟกัสเรื่องนี้นะครับบางองค์กรก็จะมีเรื่องเช่นแบบว่าโอเคเรื่องคอร์รัปชันอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็แล้วแต่องค์กรนะนะครับซึ่งพวกเนี้ยเนี่ยคือตัวอย่างของบอกว่า CSR เนี่ยมันเป็นได้มากกว่าแค่นะครับไปปลูกป่าหรือไปไปบริจาคนะถ้าเกิดคุณฟังจากหมดเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันมี สิ่งที่เยอะมากบางองค์กรก็อาจจะเลือกนะครับในเรื่องของการที่ฉันใช้ทรัพยากรตัวเองหรือศักยภาพตัวเองนะครับในการโปรโมทอะไรบางอย่างออกมานะครับอย่างเช่นโปรโมทเรื่องของครอบครัวโปรโมทเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆนะบางองค์กรก็บอกว่าโอเคฉันไม่ได้เก่งเรื่องการสื่อสารฉันก็บริจาคอันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับบางองค์กรก็บอกว่าโอเคฉันก็เน้นเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับอย่างมีธรรมาภิบาลมีจริยธรรมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะแบบไหนมันก็เป็น CSR เหมือนกันทีนี้ สิ่งที่ผมต้องกล่าวไว้นิดนึงตอนตอนท้ายผมบอกว่า อย่างที่ผมพูดตอนต้นคือ CSR ไม่ใช่ Marketing นะครับ CSR ไม่ใช่ Marketing CSR นะครับคือ CSR แต่ Marketing อาจจะเข้ามาช่วยทำให้ CSR แกร่งขึ้นหรือ Marketing ทำให้ CSR เนี่ยนะครับเอ่อเรียกว่ามันเรียกว่าดังมากขึ้นได้อันเนี้ยต้องหลักการนะครับเพราะว่าบางคนชอบคิดว่า CSR คือกิจกรรมการตลาดผมบอกไม่ใช่นะฮะเอ่อแล้วถ้าเกิดคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า CSR เนี่ยต้องทำขึ้นมาเพื่อให้คน ขายของอ่าให้คนขายของเพราะว่า Marketing เนี่ยมัน lead ไปดูเซลล์ไงใช่ไหมถ้าเกิดเราบอก CSR Marketing ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราทำเนี่ยเราต้องการให้มันเกิดเฮ้ยมันต้องการขายของเราต้องมันไม่ใช่นะครับคือขายของไม่ใช่ประเด็นของ CSR เลย CSR มันเกิดขึ้นจากการที่ใช้วิธีการคิดว่าธุรกิจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเพราะฉะนั้นธุรกิจก็มีส่วนหนึ่งในการรับผิดชอบต่อสังคมเช่นธุรกิจต้องไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมธุรกิจต้องดูแลนะครับพนักงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นต้นธุรกิจต้องนะครับในการที่จะช่วยปกป้องสังคมนั่นคือสิ่งที่ คอนเซ็ปต์ของ CSR มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าทำยังไงเพื่อให้ธุรกิจเนี่ย คือธุรกิจยั่งยืนนะครับ สังคมก็ต้องยั่งยืนถูกไหมมันก็มันมันก็ไปด้วยกันนะฮะนี่คือนี่คือกลไกของมันเองนะครับ จริงๆผมก็มีเรื่องมาคุยเรื่อง CSR ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเองก็ทำงานแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรทีเดียวนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมว่าคนไทยบริษัทไทยหลายๆบริษัทนะครับ ก็มอง CSR เป็นเหมือน พี อาร์ แคมเปญอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมผมว่าไม่ใช่นะครับ มันมันมันมีมากกว่านั้น ก็ ใครจะคิดยังไงก็อันนี้ก็มาสู่กันฟังได้นะครับ แล้วก็อาจจะแชร์ได้ว่าบริษัทของคุณนะครับทำ CSR แล้วเขาอธิบายให้คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะฮะหรือ ทุกคนเราไปปลูกป่าชายเลนกัน <laughs> แล้วก็ไปปลูกป่าแล้วก็ยังไงหรออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเออคือซึ่งอันนี้เป็นปัญหานะหลายๆองค์กรเนี่ยคือให้พนักงานทำ CSR แต่พนักงานก็บอกฉันไม่ทำอะไรนะฮะเออฉันไม่เข้าใจว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่จริงๆแล้วคือมันมันเป็นกลไกนะครับเพื่อให้ องค์กรอยู่ในสังคมได้นั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดเรามองในแง่ของในแง่ของภาพลักษณ์ใช่ไหม คือเมื่อองค์กรเนี่ยนะครับองค์กรอยู่ในภาพลักษณ์ของการเป็น good corporate ก็คือแบบว่าเฮ้ยเป็นองค์กรที่ดีเป็นองค์กรที่แบบว่าโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคนทำงานมันก็อยากทำงานด้วยใช่ไหมเออแล้วแล้วคนก็รู้สึกสบายใจที่ทำงานด้วยไม่มีนอกมีในนะครับดูเป็นคนที่แบบว่าจริงใจนั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่ เขาบอกว่าเป็นเป็นประโยชน์ของทาง CSR นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันมีมันมีผลด้านอะไรบ้างนั่นเองนะฮะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่มาคุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกันใน episode หน้านะฮะว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ